ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวรถกระบะที่หลายคนรอคอย กับ Peugeot 504 Pickup 2026 การกลับมาอีกครั้งของรถกระบะระดับตำนาน ที่ถูกนำมาปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัย แต่ยังคงความแข็งแกร่งและเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมเอาไว้ เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก Peugeot 504 Pickup 2026 มาในดีไซน์ทรงเหลี่ยมที่ดูบึกบึน แข็งแรงและพร้อมลุยกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้เปอโยรุ่นใหม่ไฟหน้า LED ดีไซน์คมชัดช่วยเพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถ กันชนหน้าและซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง รองรับการใช้งานหนักได้เป็นอย่างดี ระยะห่างจากพื้นสูงทำให้ขับขี่บนถนนขรุขระหรือเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ กระบะท้ายมีพื้นที่กว้างใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับบรรทุกของเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องโดยสารของ Peugeot 504 Pickup 2026 ได้รับการยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้เน้นความทนทานแต่ยังให้ความรู้สึกสบายในการใช้งาน แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลหรือกึ่งดิจิทัล ช่วยให้ผู้ขับขี่อ่านข้อมูลได้ชัดเจน เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับขี่ระยะไกลนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหอลายจุด เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Peugeot 504 Pickup 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ทั้งดีเซลและเบนซิน ให้แรงบิดสูงเหมาะกับการบรรทุกหนักและลากจูง ระบบส่งกำลังมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ช่วงล่างและโครงสร้างตัวถังถูกเสริมความแข็งแรง เพื่อรองรับการใช้งานในสภาพถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อนล้อหลังและตัวเลือกขับเคลื่อน4ล้อ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์การขับขี่ ในเรื่องของราคา Peugeot 504 Pickup 2026 คาดว่าจะตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่าย เพื่อแข่งขันในตลาดรถกระบะโดยราคาประมาณเริ่มต้นราว 20,000 ดอลลาร์ และอาจเพิ่มขึ้นตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ทนทาน คุ้มค่าและมีความทันสมัย โดยรวมแล้ว Peugeot 504 Pickup 2026 คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้งานทั่วไป หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแรง ใช้งานได้จริง และมีสไตล์ไม่เหมือนใครรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากครับ